สวัสดีผู้คนคนไทยเชื้อสายดาวพฤหัสนะครับ อยู่ในเกม Free Fire นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย ก็คือจะมี 2 คลิปที่ผมอัดในวันเดียวก็คือคลิปของ RV ที่อัดก่อนหน้านั้นแล้วก็เสียงยังดีอยู่นะครับ ถ้าเสียงแปลกๆขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ร่างกายไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมนะฮะ <laughs> คือเวียนหัวอย่างรุนแรงเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ แล้วก็พยายามมาอัดให้ได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าผมก็ไม่ค่อยว่างละ นะ ก็มีการอัปเดตใหม่ในกิจกรรมนะครับ สนามประลองแห่งเปลวเพลิงนะครับ ก็ถ้า ทำภารกิจเล่นครบ 7 ล้านก็จะได้ชุดนี้ไปฟรีนะครับ มีแค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรเลย นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่นู่นนี่นั่น แต่ที่ผมเห็นแน่ๆเลยนะครับ นั่นก็คือการ นี่แจก ice wall ฟรีนะครับ ซึ่งคลิปที่ผมจะลงคลิปที่ผมอัดเนี่ย น่าจะลงอาทิตย์หน้านะครับ เพราะเลยวันที่ 7 แน่ๆ แต่อันนี้ดีกว่าครับ ร้านค้าเพชรม่วงนะครับ จะเปิดให้แวกวันที่ 18 นะครับ คือต้องเล่นตั้งแต่วันที่ 29 ครับ เก็บเพชรไปเรื่อยๆ นะครับ คือเล่น rank ทั่วไปหรือ 4v4 ก็ได้ 5 เกม นะครับ นะ ดึงเพื่อน rank ทั่วไป1หรือ 4v4 1 ครั้งทำ damage นู่นนี่นั่นนะครับ นี่เราก็จะได้เพชรตามนี้นะครับ 10 20 40 50 60 ก็คือวันละ 80 เพชรถ้าทำครบทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีทั้งหมด 400 นะครับ มันก็จะมีกิจกรรมแรกสุดพิเศษก็คือมีไอเทมเสริมใหม่ ซึ่งก็โอ้งงเหมือนกัน งงเป็นไก่ตาแตกทีนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรมของ Free Fire X กับ KFC โอ้โห ซึ่งก็จะมี skin ปืนซีรีส์ตามต่างๆนะครับ ใครไม่มีก็สามารถมาจับจองกันได้ ซึ่ง ผมไม่ค่อยเข้า KFC อยู่แล้วนะครับ นานๆจะเข้าที โปรโมชั่นหมดที่วันที่ 3 ธันวามั้ง ใช่ 30หรือ10ใช่ครับ 3 ธันวานะครับ เราก็จะได้ชุดนี้ แบ็กชาม เราก็จะมี Red Bull X Free Fire ซึ่งในนี้มันไม่มีประกาศบอกอะไรเลยนะฮะ นี่ แค่ซื้อ Booyah Box ที่ FC สอัพโหลดภาพไปเสร็จเพื่อผ่านเว็บปั๊บปั๊บปั๊บ นะครับ เพื่อรับโทเค็นต่างๆนานานะครับ ก็สามารถไปทำกันได้นะครับ ใครที่เข้า KFC บ่อยอยู่แล้ว นะครับ จนถึง 3 ธันวาแล้วก็จะมี Red Bull X Free Fire ซึ่งก็ไม่รู้เป็นยังไงนะ ไปดู creator ช่องอื่น นะครับ วันนี้ก็ มาแจกเซตที่ดีที่สุดในเกม Free Fire จริงๆ ผมลงใน TikTok IG แล้วเรียบร้อยนะครับ คือเซตนี้เลย นะฮะ ก็จะมีไรเดนนะครับ มีไรเดนนะครับ ไรเดนนี่เอาไว้ใช้ปล่อยแมงมุมไปข้างหน้านะครับ คือขัดขวางศัตรูถ้าไม่มีโจเซฟ โจเซฟหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ เมื่อได้รับ debuff จะปูคุ้มกันและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ซึ่งมันสามารถแก้ทางไรเดนได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีโจเซฟเมื่อไหร่บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบโดนแช่ทีเดียว แล้วถ้าซ้อนกันมาเรียบร้อย แอนดูนี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครต้องเป็นแอนดู The Face Evo ด้วยนะครับ ยิ่งเกาะมากเท่าไหร่ก็จะอึดมากขึ้น ส่วนนิติการนี่ทีเด็ดนะครับ เพิ่มลดความเร็วการ reload และลดการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูที่โดนโจมตีครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ดี สมมุติมันเซตเนี้ยสามารถเล่นได้หลายสายระยะไกลก็ได้ ชาร์จก็ได้ โคบ พวก snipe สายโคบนะ พวกสายชาร์จ โอ้โห เล่นได้ทุกสายเลยจริงๆสำหรับเซตนี้ สัตว์เลี้ยงเนี่ย แล้วแต่เลยนะครับ แต่ส่วนตัวแนะนำให้ใช้เป็นแรคคูนล็อกคูนแรคคูนกูเรียกแรคคูนดีกว่านะครับ cooldown skill กดใช้ของไรเดนจะลดลง 15% แต่สำหรับผมใช้อันนี้ดีกว่า เพราะเนื่องจากว่า ผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นสายโคบ ครับสายชาร์จปนๆกันไปในแต่ละตานะครับ มันก็มีโอกาส 50% ที่บางทีเราปั๊มยาเราจะได้ฟรี ซึ่งยามันจำกัดรอบละ 2 กล่อง ก็สามารถใช้ได้ถึง 3 ครั้งเลยนะ ถ้าโอกาส 50% นี้ติด ซึ่งผมเล่นไปก็ติดแทบทุกรอบนะครับ โอกาสไม่ติดคือ 1% ที่ผมเล่น ส่วนไอเทมเสริมเนี่ยก็ มันปรับใหม่ ส่วนใหญ่นะครับ อันดับหนึ่งที่ใช้กันก็คืออันนี้เลย <coughs> คือของดีมากนะครับใน 4v4 แต่โหมดทั่วไปผมยังไม่เล่นนะ ค้อนเสริมพลังนี่ถามว่ามันก็ดีไหมโหมดทั่วไปมันพอได้ 4v4 ก็ทำให้ปืน ที่เก่งอยู่แล้วมันเก่งกว่าเดิมได้ ส่วนใหญ่ก็อัพพวก AK สามารถปั๊มไอวอลเพิ่มได้นะจาก 3 ลูกเป็น 4 ก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็ทั่วไปกระเป๋าขั้นสูงคือปรับ แค่เพิ่มแค่กองไฟคาตานะนะครับ จากแต่ก่อนเป็นเสบียงนู่นนี่นั่นนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย ร้านค้ากลยุทธ์ก็คือวางแผนกลยุทธ์ ได้นะครับ สามารถใช้ตำแหน่งบนพื้นที่นะครับซื้อมันคือคล้ายๆร้านค้าส่วนตัวเวอร์ชันอัปเกรด ส่วนอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจ อันนี้คือเวอร์ชันใหม่เลย อันนี้คือกล่อง supply อันนี้คือแผนที่เสบียง เข้าใจไหม ผมว่าน่าจะเข้าใจ feel นะฮะ นะ ซึ่งเซต 4v4 ผมใช้เซตนี้ แต่ถ้าเป็นเซตทั่วไป นะครับ ผมจะใช้เซตนี้ ซึ่งไอเทมเสริมก็ยังไม่ใช้อะไรมากนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะได้อัดในอีกเซตหนึ่ง นะครับ เซตนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ฟอร์ดรู้สึกโดน nerf มาแล้วนะฮะ จาก 4 เหลือ 3 นะครับ ได้รับการฟื้นฟูนะครับ ขณะถูกโจมตีนะครับ จาก 4 วิเหลือ 3 วิ เพิ่งปรับล่าสุดเลย นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไป ตาเดียวพอครับ ซึ่ง เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปจะมาดูผลนะครับ ซีซั่นที่แล้วนี่ผมแพ้เจ็บใจมาก แพ้หลายตามากเลย กว่าจะขึ้นแดงแรงแดงได้นะครับ CVC ผมจะขึ้น Heroic ทุกซีซั่น แล้วก็ Battle Royale จะขึ้น ถึง rank Diamond แค่นั้นเลย <coughs> ถ้าเสียงไม่ดีหรือยังไงแปลกๆขออภัยอย่างแรงเลยนะ ผมก็กินยาแล้วนะ กินยาเสร็จผมก็อัดคลิปให้ชน โอ้โห มาเจอแรงแดงด้วย มา เดี๋ยวเราจะเบียว แม่ดูอยู่ใน Free Fire กัน แม่แดน ช่วงนี้ใครดูอเลเตอร์ไว้ดีมั่ง หลายคนน่าจะเคยดูนะฮะ <laughs> แม่แดนของเรานะครับ ตอนนี้มีเอาครีเอเตอร์ RV ส่วนใหญ่ผมก็ดูเป็นอะไรวะตอนนี้ คีปถือดาบ 1 ดึบ2 ดึบไซส์ป้าง ยิกยิกยิก โอ้โห แล้วมันเบ้ซ้ายอ่ะ เฮ้ย เอาค้างอีก โอ้ สุดยอดมากเลย เหมือนคิวจะเจอตรงนี้เนี่ย ตายนะครับ ตายนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ และกูเจอ โอ้โห แม่งปาระเบิด และกูเลี้ยวฝา มาดิ โอ้โห ยิงไม่โดนครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ เจอแล้ว เจอแล้ว อยู่นี่ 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 มีใครอ้อมไหม มีใครอ้อมไหม อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เลย เจอแล้ว เจอแล้ว เออ <laughs> จังหวะนี้ 2-1 มาแล้วลูกจ๋า และลุม ลุม เรียบร้อย เนี่ย ผมจะเล่นไปใส่เงี้ย คือรอบแรกอะ ถ้าผมไม่ตายก็ไม่ใช่ผมนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่คิงเนิร์ดตัวจริง <laughs> รอบนี้ก็ซื้อ นี่ แล้วก็ซื้อเป็นฟื้นฟู EP ได้ทั้งทีม นะครับ เดี๋ยวดูด้วยว่าเนี่ย โอ้โห ส่วนใหญ่ใช้ค้อน ใช้ ค้อนเสริมพลัง3คนเลยเนาะ กูจะบ้า ฝั่งตรงข้ามก็ค้อนเสริมพลัง2 แล้วก็ กลยุทธ์1นะฮะ เกมนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับว่า ขึ้น จะชนะหรือแพ้นะครับ แต่สำคัญที่ว่าเราต้องเล่น โอ้โห เราขึ้นไปหลังคา เฮ้ย เขามี skill คูลอะ น่ากลัวเหมือนกันนะ ผมจะอ้อมนะ แต่ก็ต้องระวังนะครับ แบบนี้ไงเฮียแม่งไม่น่าพูดเลย โดนไปได้หน้าหี <laughs> คืออธิบายอยู่ดีๆแล้วคือต้องโดนจริงๆอะนะ skill ที่เขาใช้เมื่อกี้นะครับศัตรูจะไม่สามารถตั้ง ice wall ได้รวมถึงทีมเราด้วย <laughs> แหมกูได้แล้วหนึ่งไฮไลท์จริงๆ <laughs> กำลังพูดอยู่ดีๆแล้วไปตายให้เขาเฉยเนี่ย <laughs> เรียบร้อยอันนี้คือไม่ต้องหวังเลยยังไงก็แทบจะสู้ยากอยู่แล้ว ต้องรอของผมเกิดด้วยแหละ เรียบร้อย อย่าไปเครียดนะครับอย่าไปสนใจอย่าซีเรียส <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมของมหาลัยของผมเนาะเป็น AK อ่ะ AK ก็ได้ แต่โรงเรียนมัธยมส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เปิดเทอมกันแล้วเนาะก็ตั้งใจเรียนเป็นเทอม2นะครับต้องบอกถึงผมด้วยแหละเพราะว่าเทอมนี้ก็ โอกาสติด F ก็มีเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่า ชีวิตผมต่อจากนี้จะเป็นยังไงเทอมหน้าโปรเจกต์อีกแล้วนะเทอม2ที่จะถึงเนี่ย ผมน่าจะต้องลงวิชาที่ติด F อีก1ตัวแล้วก็โปรเจกต์ โอกาสแสดงว่าผมก็ต้องเรียน2ตัวดิ โปรเจกต์2ชิ้นเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะ แต่ของปี1ผมเรียนเป็น Notion Template แต่ของปี2เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันโอ้ คือมันเล่นโซนจัดเลย อยู่ตรงนี้โอ้โหโดนได้ไงวะ เนี่ยผมก็ถามกับตัวเองอยู่ว่า โอ้โห คือแม่ง hack map เลยอะ ไอเทมกลยุทธ์อะ คือเล่นกันจุกกันไม่ได้อะเรียบร้อย โอกาสแพ้มีให้เห็นละเกมนี้บอกเลย มาเป็นปืนนี้2ถ้าเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะต้องยิงโดน แต่มันยิงได้เปล่าน่าจะยิงได้ โอเคเราปล่อย skill ไปฮะ โอเค เราต้องยิงโดนว่ะถ้าไม่ยิงอ่ะ แตกหนึ่ง ผมว่าน่าอยู่ตรงนั้นกันนะ โอเคครับ สวยสวยสวย สงสัย skill ชาชิวเมื่อกี้ไม่ติดนะ รอบนี้ติดไหมติดครับ โอเค ได้ยาเพิ่ม1กล่อง ตอนนี้เขาใช้คู คือเขาใช้โดรน hack map กันอะเราก็ต้อง เคลียร์โดรนให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ คือวิธีแก้ทาง นะครับ เราต้องปรับตัวนะ เดี๋ยวผมใส่ตรงนี้นะครับ เราเจอศัตรู มึงจะเดินบังดิเฮีย ออกมา ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าอีกศัตรูอีกตัวอยู่ไหนนะ เดี๋ยวผมจะอ้อมซ้ายไปให้ดู เจอละ อยู่ตรงนั้นนี่ เรียบร้อยครับ โอ้โห วีรบุรุษนัดสุดท้ายจริงๆ โอเค ตอนนี้สิ่งที่ต้องแก้เลย คือเขาปล่อยโดรนเราพยายามยิงโดรนให้เร็วที่สุด นั่นเองจบทุกอย่างจบเลย ง่ายมาก ตอนนี้ 2,800 นะครับ เราก็ ไม่ต้องทำอะไรมาก เป็น ไวเลสเตอร์ 2 นะครับ เก็บไว้นะครับ เพราะว่า รีวิวให้ผู้ชมได้ดูกันไง น่าจะปล่อยโดรนเลยปะ นี่ไง เรียบร้อย แตกไป เราช้าแต่ชัวร์ดีกว่าวะผมว่า เราจะไม่ขึ้นบ้านนะ ปึ๊บ เหมือนมันมี โอ้ย โอ้โห อยู่ตรงนี้กัน2ตัวเลยวะ เจอศัตรูแล้วอยู่ทางนั้นแถวบ้าน2ตัวเลยตอนนี้ ผมไม่คิดว่ามันจะอยู่ทางซ้ายนะ สรุปมันก็อยู่จริงๆ เอาละครับ จังหวะนี้แตกไปหนึ่งครับ ในจังหวะนี้ เอาแล้ว ดูอยู่ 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 อ้าว หลาวไป2 ชิบหายแล้ว <laughs> โอเค ตรงนี้ต้องออกครับ ต้องออกครับ และจังหวะนี้เจอ เรียบร้อย จริงๆเกมมีแอบเล่นยากอยู่นิดหนึ่ง ไม่นิดละ เยอะมาก เพราะเขาเล่นกันเป็น 3เกมนี้ตานี้อาจจะไม่ต้องใช้โดรนไม่ต้องใช้โดรนทำลายนะ ผมรู้สึกว่าน่าจะง่าย เนี่ยใช้นึงมันอยู่ตรงนู้นนะ ก็ พยายามโคบเอาไว้นะครับ ถ้ามันเข้ามาแล้วก็ นี่ไงเขาปาระเบิดจริงด้วย จริงๆมันแอบเล่นยากนะ เพราะเขาเอา ไอเทมสีฟ้าไอกลยุทธ์มา2คนอะมันทำให้เล่นยากจริงๆ ผมบอกเลย เนี่ย แล้วข้างบนเราแตกไป2แล้วเข้ามากัน4อะ แบบนี้รอดยากมากครับ โอกาสแพ้มีให้เห็นครับ เป็นร้อยเลยครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนเนี้ย ต้องรอตุ๋ยอย่างเดียว แล้วตรงนู้นก็ตายครับ เรียบร้อยครับ รอมอบเลยครับ ไม่ไหวครับ 1-3 แล้วเราเป็นปืน AK ด้วยนะ คือมันไม่มีทางไหนที่จะชนะได้แล้วอะคือเขาเล่นกันโหดมาก มีใครจะลงมาไหม เหมือนน่าจะมี อยู่ข้างหน้า2คนฮะ และเหมือนเห็นด้วย คือยังไงก็ไม่ไหวอะ แม่จะแม่ดูอยู่แม่ง กลายเป็นเขาดูอยู่ซะงั้น เขาดูกูอยู่ เรียบร้อย ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าแต้มผมเยอะไง แล้วแต่เราจะเจอทีมดีหรือไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวมา ดูในซีซั่นที่แล้ว จริงๆซีซั่นที่แล้วนี่ผมได้อัดคลิปป่ะวะ ไม่รู้อะ เหมือนจะอัดไว้สักคลิปหนึ่งกันแหละ นะ ผลลัพธ์ในซีซั่นที่แล้วนี่ผมบอกเลยว่าผม กำหมัดเหมือนกัน นะครับ ไม่ใช่นี้ อันไหนวะ ประวัติแรง นี่ CPC อันดับนะครับ คือผมจะให้ดูตั้งแต่ซีซั่น29 อันนี้ 33 46 50 อันนี้ 55 คือมันเริ่มเล่นยากขึ้น ยากขึ้น ยากขึ้น แล้วตอนนี้ Diamond 3ผมเล่นเท่าไหร่33แล้วถ้าผมแพ้อยู่อย่างเงี้ยโอกาส ที่จะ ขึ้น50ก็มีให้เห็นเพราะว่ามันมีขึ้นมี rank Diamond Plat 5 Diamond 5ขึ้นมามันทำให้ ไอ season 29มันยังไม่มี Diamond 5อัปเดตมานะตั้งแต่ season 30เนี่ยมันก็เลยมีมาแล้วเนี่ย ซึ่งตอนนี้ผมก็คิดว่า โอกาสที่จะแตะ60ตาเนี่ย แนวโน้มของผมนะมีให้เห็นอย่างแน่นอน ซึ่งก็โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย ก็สาเหตุนี้มีเพียงเท่านี้ก็มาเล่น CVC ให้ดูนะครับถ้ามีโอกาสคลิปหน้าก็จะมาเล่นแรงให้ดูนะครับกับอีกเซตหนึ่งที่ผมเกริ่นไว้ต้นคลิปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวผมก็พักผ่อนไปนอนละ